สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กมลแทรกเตอร์ทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ผมมีโอกาสได้พาลูกค้า ทุกท่านมาดูมาชมมาเลือกซื้อนะครับเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์สิบหกนะฮะอุปกรณ์ต่อพ่วงมีด้านหน้าอย่างเดียวนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผม ไฮดรอลิกดีมากนะครับผม เกียร์แน่นๆเลยนะครับระบบสมบูรณ์มากหน้าจงหน้าจอทุกอย่าง สมบูรณ์หมดนะครับผมสำหรับเจ้า เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์นะครับ ราคาคันนี้นะครับ ตั้งไว้ต่อรองนะครับห้าแสนแปดหมื่นห้าพันบาท นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ ใช้งานเกี่ยวกับชาวไร่อ้อยนะครับเกี่ยวกับงานต่างๆที่ใช้ต้องใช้รถใหญ่นะครับผม แนะนำคันนี้ครับแอร์หนาวๆเลยนะฮะ เจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เล่มทะเบียนครบพร้อมโอนภาษีไม่ขาดนะครับ คันนี้คานหน้าคาราโล นะชุดกันหน้า ไทยเฮงหลี สวยๆใบเต็มๆนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก ศูนย์ สาม สาม เจ็ด สาม นะครับผมร้านกมลแทรกเตอร์ตั้งอยู่บ้านนยอตำบลนยออำเภอชุมพวงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ แอร์หนาวเทอร์โบหอนๆนะครับคันนี้ สนใจติดต่อมานะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ add ไลน์ตามเบอร์โทรนะครับ Facebook YouTube กมลแทรกเตอร์ฝากกดไลค์กดติดตาม ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับผมขอบคุณอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ